จังหวะนี้บอกเลยไอ้หนุ่มคนนั้นที่มันยิงว่าววันนี้มันเอาเธอคืนให้แล้ว เชดหวานเจี๊ยบ จากคนที่ยิงน้อยที่สุดในตอนแรกกลายมาเป็นคนสำคัญในการพลิกชะตาของทีม วันนี้มาดูกันนะครับ เหตุการณ์แต่ละวันที่เกิดขึ้นใน Valorant
One enemy remaining.
2B, 2B.
เฮ้ย นึกว่าพี่แฮกซะแล้วเมื่อกี้
เติม Valorant กับ Richman Shop สิครับ เติมแพ็คไหนก็ถูกกว่าเติมเองถึง 10% VP เข้าไวสุดๆ แถมยังได้รับเงินคืนเป็น Richman Coin ใช้สำหรับลดในการเติมครั้งถัดไปสูงสุดถึง 25%มีบริการผ่อนก่อนจ่ายทีหลังด้วยบัตรเครดิตนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง ทุกเกม เติมเลยที่ LINE @richmanshop หรือเว็บไซต์ richmanshop.com เพราะเราคือ No1 เรื่องเติมเกม เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนจ่ายได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop ต้องบอกเลยว่าผมกับเลน่าเนี่ย เจอทีมที่ดีมากๆนะครับ เล่นพลาดเขาก็ไม่พูดอะไร เก็บไว้ในใจแบบเงียบๆ
Cypher C.
จังหวะนี้เนี่ยผมบุก C เข้าไปได้นะฮะเจ็ตเปิดไปใส่ก่อนหลัง site แต่ไม่เจอใครนะครับ ท้ายพวกเขาเข้ามา เติมนะ
Backside, backside.
และจังหวะนี้ผมได้ยิงฟรีครับทุกคน
Last player standing.
ไอ้เชี่ยยิงไม่โดน คนดูก็ถามอยู่นะว่ายิงยังไงให้คมเนี่ย ผมก็บอกว่าค่อยๆยิงนะ แต่ผมเองก็ยังทำไม่ได้นะครับในจังหวะเมื่อกี้
Maybe just go 5 man A short, guys. Just fuck A long, fuck A long.
Yeah, let's go, let's go.
Just fuck A long.
ด่านบุกแต่บุกมานานแล้วเพิ่งได้แค่แต้มเดียว ผมเชื่อว่าจังหวะนี้ทุกคนเริ่มสมองโล่งกันหมดนะครับ แค่ทำตามใครสักคนบอกในทีมให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะ ตอนนี้เขาบอกให้บุก A short ผมก็ดัน A short ออกไปเลยครับ รอบนี้
Spike down A. Last player standing.
Empty.
เฮ้ยเขาผมมันให้ผมเม็ดเดียวเลย
คม
เมื่อรู้สึกว่าทีมไม่ไหวในที่สุดก็มีคนกดยอมแพ้ครับ แต่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ยอม
Go see, go see, take bomb, take bomb, take bomb.
แต่ในที่สุดทีมก็เอาวินที่ 2 มาได้ และเรน่าตีไข่แตกได้สำเร็จครับ
One enemy remaining.
สองคนนี้
All dead.
นะครับ
And I'm still hungry.
ส่วนผมก็กลับมาเละเทะเหมือนเดิม
Spike down A.
แล้วก็กลายเป็นเลน่ากับโซวาที่ปิดเกมให้เอา win ไปอีกราวครับ
One enemy remaining.
Nice, last city. This. Nice.
Nice one.
Let's get five, let's get five. It's winnable.
จังหวะนี้เนี่ยทุกคนกำลังเครียดอยู่เนาะว่าจะเล่นยังไงให้ชนะนะครับ แต่ไซเฟอร์ก็เป็นหนึ่งคนคนเดียวนะฮะที่พูดให้กำลังใจทีม ซึ่งพูดออกมาได้ดีและก็ถูกจังหวะมากๆเลย ส่วนผมเนี่ยพอเห็นเพื่อนเล่นดีแล้วเนี่ยก็ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยครับ ก็พยายามเดินตามเพื่อนให้ทันเนาะ trade ให้ได้เนาะแล้วก็ smoke ให้ perfect นะครับ เพื่อนเดินไปตรงไหนก็พยายาม smoke ตามไปให้ทันนะ
One is following Sova behind you.
เพื่อนบอกว่าหลังแล้วผมก็หันไปยิงหลังทันนะครับ แล้วข้างบนก็มาพอดี จังหวะนี้อะไรก็เริ่มเข้าทางทีมผมมากขึ้นนะ หันไปปุ๊บก็เจอปั๊บเลยครับ
Might be flanking, yeah?
Nice one.
One city now. He's out. Backside.
Last player standing. Last player standing.
จบครึ่งแรกไปที่ 4-8 ครับ แล้วก็ชนะรอบปืนพกมาได้บอกเลยกำลังใจมาเต็ม
Let's win, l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 et's win.
Thrifty.
แล้วก็ธรรมดาครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงครับ กลับลงไปใหม่
One enemy remaining.
Last backside, backside.
เจอเราไปสุด
โอ้ nice shot
So sharp, bro, so sharp.
และล้มได้ก็ต้องมีลุกได้เช่นกันครับ จังหวะนี้เจ็ตให้โคตรคม
Chill, chill, chill. Don't fight, don't fight.
โซว่าบอกว่าอย่า fight อย่า fight นะครับ ผมก็เลยเดินหนีเพราะมี trap อยู่ แต่ไซเฟอร์เขาอยาก fight ครับผม ไซเฟอร์บอกอีนามอ ส่วนผมอ่ะอีหยังวะ กระดาษอิน
I know exactly where you are.
Defeated. Gun here.
See, see.
Spike planted. Last player standing.
You dis.
One more garage, garage.
Cutting their vision. You're nothing. Oh. Still in sight.
One enemy remaining.
Three souls. Drop in a smoke.
Don't rush me.
โอ้โห
NT ครับ NT ครับ
ผมดันดีเมื่อกี้ผมน่าจะยัดนะโทษเลย
การตัดสินใจพลาดในเกมแบบนี้เป็นเรื่องปกติครับ ทุกคนมีพลาดเล็กพลาดน้อย หรือพลาดใหญ่เป็นเรื่องธรรมดามากๆเนาะส่วนผมอ่ะพลาดบ่าขอไม่เล่นละกันครับมุกนี้ ผมมาพลาดจริง น่าจะ smoke ให้เลน่าในจังหวะนี้กู้ spike ครับ
Spike planted.
I have that, yeah?
เกมนี้รอ retake 3 ต่อ 3 ส่วนผมโดนลดเลือดก็เลยถอยออกมา แล้วโซว่าเดินเข้าไปเนี่ย
Graffiti. Short.
มาช็อตมา ช็อต
On ping, on ping.
จังหวะมันเลยไม่ค่อยผสานกันเท่าไหร่ก็เลยแพ้ไปครับ
What?
Last player standing.
6 ต่อ 11 อีกฝ่ายต้องการแค่ 2 ก็จบเกมแล้วนะครับ แค่คิดก็ยากแล้วเนาะแต่ทีมของผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะตามเกม แล้วก็ลองหาอะไรใหม่ๆ เพื่อสร้างความได้เปรียบในการเล่นดู
smoke เลยได้นะ
เนี่ยจะดูช่วยแล้ว
Pathetic. Enemy spotted me.
ผมไป
My turn.
แล้วก็ตีแต้มขึ้นมาเป็น7-11 ครับ
Reloading.
เกมต่อมาเขาบุก A แบบเดือดๆ
A sound
เออ
ใส่ skill แบบไม่ยั้งกะว่ามาเอา win ผมเนี่ยก็รีบ เข้ามาปกป้อง
A sound
site นะครับ ที่ไหนได้โดนยัด ulti ก็เลยกะว่าจะแอบใน smoke ตัวเอง ปรากฏว่าเจ็ตน่ะรู้ทันก็เลยบินมาใส่ผมเลย ส่วนเลน่าเกมนี้เดือดจัดยังรอดอยู่ที่ Silver นะครับ แล้วก็ตัดไปได้ 2-3 ตัวเลยทีเดียว บอกเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยเครื่องเขาติดแล้วครับ ผม
Spike down A.
Nice.
Who? Pathetic.
One enemy remaining.
Swing, motherfuckers!
เมนเมนเมน Defuse defuse defuse.
Nice one.
ส่วนผมเนี่ยก็เลยตกไปอยู่ที่โหลแทนครับ <laughs>
Don't see anyone east so far.
C C C the smoke C.
จังหวะนี้ผมเหมือนได้กลิ่นใครไม่อาบน้ำเลยลองหันมาดูว่าเอ๊ะ มันอยู่ตรงนี้ ไหม
C C C C.
ใช่เลยไซเฟอร์นี่เอง
Two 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 last two last two inside last two inside.
เหลือ 2 คนใน site สุดท้ายและ 2 คนสุดท้ายนอก site
I fool you too.
One enemy remaining.
และเลน่าดันมาตายทำไม
Spike planted.
Wait wait wait, record record. Nice one.
Nice one, Clove.
Take up take up take up take up.
ผมก็เลยจัดให้ซะเลย
เขา record ตรงไหนวะผมไม่เห็น
ตอนนี้ top frag ได้ตกเป็นของเรน่าแล้ว เจษก็เลยบอกว่าเรน่าทำต่อไปเพื่อน จากคนที่ยิง0 kill ในวันนั้นสู่ top frag ในวันนี้
เหมือน เอาให้ประมาณนั้นมั้ง
Bye for you, bye for you.
I know exactly where.
Cutting their vision.
แคมิดแคมิดโซวา
Spike planted.
Chill, chill, chill. I've full
Last player standing.
ดีใจกับชัยชนะได้ไม่นานสุดท้ายก็กลับมาแพ้อีก
อะไรวะน่ะ
หรือจะเป็นแบบที่โบราณเขาว่าไว้ตามมาเพื่อแพ้น้อย เฮ้ย
You had your fun. My turn. Refreshing.
ได้ได้ได้
One enemy remaining. Last player standing.
อุ้ยน่าจะเม็ดเดียวพี่น่าจะเม็ดเดียว
1 HP, 1 HP. Nice one.
เฮ้ยสวยครับ ต่อลาวพี่ต่อลาว
ต่อลาวและต่อลมหายใจ จังหวะนี้อีกฝั่งต้องปิดเกมนะครับ เฟดใส่ ulti ยัดมาใน site แต่ไซเฟอร์นะมัน set trap ได้ถูกที่ถูกเวลาพอดี
One enemy remaining.
Watch out, watch out.
Back like I never left. Here.
Here.
โซว่าสแกนสวย พี่ได้ยิงทะลุควัน2ตัว ผมก็นึกว่าเป็นผลงานของโซว่านะ ก็เลยชมว่าสแกนสวยนะ แต่จริงๆอ่ะไซเฟอร์เป็นคนทำนะครับ มากันที่รอบต่อเวลายังไม่มีใครบอกว่าจะไปไหนนะครับ ผมก็เลยเดินตามเพื่อนไปเรื่อยนะ และสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นใจเหมือนชัยชนะถูกส่งมากับกระสุนเม็ดนี้
Dropping smokes.
B to B.
Enemy spotted B. That's you,
เฮ้ย
ยิงตามกระสุนมา
แค่ใส่แค่ใส่แค่ใส่ Okay, bye for you just bye.
I one of these.
No smoke, no smoke.
Reloading. Right here. Spike
Reloading.
No smoke, no smoke.
Hi.
Bye. One enemy remaining.
Last last.
Back like I never left.
40 40ชุดที่ 40
Chill, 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 chill.
พี่ต้องไปพี่ต้องไปถ่วงเลย
Nice one.
Everyone is
สวยครับ
จังหวะนี้บอกเลยไอ้หนุ่มคนนั้นที่มันยิงว่าววันนี้มันเอาเธอคืนให้แล้ว เชดหวานเจี๊ยบ
นึกว่าพี่แฮกซะแล้วเมื่อกี้
<laughs> มันมีคนยิงมาตรงเนี้ย
Right here.
ก็เลยลองยิงสวนดูเข้าหัวพอดี <laughs>
ไซเฟอร์ร้องแล้ว <laughs> งงเลย
และเกมสุดท้ายก็มาถึงนะครับ ในที่สุดมันก็จบนะ และชัยชนะก็เป็นของเราโซว่าเอาให้ไป 3 kill GG
ว้าว
ผมเนี่ยพิมพ์ขอบคุณทีมเลยครับ
Good team. โทษครับตอนแรกอันนี้เครื่องไม่ติด
เข้าใจได้เข้าใจได้ คนที่ยิงได้ในตอนแรกก็ช่วยประคองทีมเรื่อยๆไปจนจบ คนที่เล่นไม่ออกในตอนแรกๆ ก็เริ่มมาเล่นดีในตอนหลังๆ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าเราไม่ยอมแพ้ครับผม